ตอนนี้ผมมาฮอดแล้วนะครับสวรรณเขตนะฮะและตอนนี้ทางด้านรัฐกรทั้ง 14 บ้านนะครับรับหนึ่งนครหลวงนะฮะร่วมกันนะครับตอนนี้ผมเห็นขบวนแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะเส้นนี้นะฮะแล้วข้าเจ้าก็เดินขบวนมาที่ตรงนี้นะฮะและตอนนี้นะทางด้านการนำเนี่ยก็กำลังเดินชมแต่ละบูธแต่ละบูธอยู่นะครับแล้วเข้าไปดูกันนะครับว่าในขบวนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะสบายดีสบายนี่จากที่ไหนครับนี่
นครไกสอนพรหมวิหาร
อ๋อนี่นำโดยขบวนนครไกรสอนพรหมวิหารเลยอ๋อนี่เป็นลักษณะของขบวนแม่หญิงหรือเปล่า
เจ้าเจ้า แม่นแหละ
อ๋อโดยสวยงามกันหมดเลยทุกคนนะฮะดูเครื่องแต่งกายแต่ละคนนะฮะ โดย แล้วก็ขบวนต่อไปนะฮะเป็นขบวนกลุ่มบ้านพัฒนาที่1นะครับ สีสวยมากๆเลยฮะแดงเหลืองเลยเราจะเห็นว่าที่สวนเขตนะครับจะมีลายผ้าละหาน้ำนะฮะแล้วก็มีสีสันสวยงามมากๆเลยฮะ นั่นคือเอกลักษณ์ของแต่ละบ้านอันนี้คืออุปถัมภ์โดยสถาบันการเงินจุลภาพที่รับเงินฝากสายใหญ่สัมพันธ์ครับงามหลายๆเลย <laughs> โดย มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย เราไปดูขบวนต่อไปกันเลยนะครับจริงๆแล้วโอ้โหขบวนเยอะมากๆเลยเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามจีนแล้วก็มีขบวนเชิดสิงโตนะเราลองไปดูกันครับ นะสวรรณเขตน่ารักมากๆเลยนะฮะเข้ามาทักทายนะฮะสวรรณเขตนี่แบบว่าถ้าเข้ามาแล้วจะรู้สึกม่วนซื่นอย่างที่ผมเคยเป็นเลย จีบได้
วันนี้จะมาเจอ
อ๋อ
อันนี้เป็นของขวัญของฝากนะคะ
โอ้ยขอบใจหลายๆแต่ว่าผมจะถือไปบ่ได้เดี๋ยวจะต้องดำเนินรายการฝากไว้ก่อนได้ไหม
ได้
เมื่อกี้ยังบอกฮู้เลยว่ากลุ่มบ้านพัฒนาที่2เนี่ยมีบ้านอะไรบ้างครับ
สนามชัยนาเหล่านวลสวัสดิ์สุนันทา แล้วก็ท่าเมือง
แล้วก็ท่าเมืองมีด้วยกัน5บ้านเนาะ
5บ้านครับผม
หาบ้านมารวมตัว
5บ้านมารวมตัว
ศูนย์ใหญ่ที่สุนันทา
โอ้ยโศกเดปีนี้
ม่วนหลายเนาะ ม่วนหลายนะสีสวยมากเลย โดยแล้วจำเอื้อยคนนี้ได้ไหมจำเอื้อยคนนี้ได้ไหมมาจากอเมริกาเลยนะเราเคยติดต่อกันแล้วเพิ่งจะได้เจอ3 ปี 4 ปีเนาะที่เราติดต่อกัน คนนี้โอ้น่ารักหลายๆเลย
ขอบคุณค่ะ
งามดีเพลงดี
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเลย
คิดว่าสิบ่ได้เห็นกันวันนั้นเห็นเนาะ
โดย
เมืองลาวข่าวข่าวสาวงาม
แม่ก็งาม เราจะเห็นว่าขบวนแต่ละขบวนนะเริ่มต้นด้วย ขบวนนครไกรสอนพรหมวิหารนะฮะแล้วเราจะเห็นว่ากลุ่มพัฒนากลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 4 นั่นหมายความว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยรวมบ้านกันครับ ทั้งหมดมี 14 บ้านนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นว่ากลุ่มที่1เนี่ยมีด้วยกันประมาณ 4 บ้าน กลุ่มที่2นะครับก็จะมีด้วยกัน 5 บ้าน และกลุ่มที่ 3 กลุ่มที่4เนี่ยก็จะแต่ละบ้านเนี่ยมารวมกันนะฮะนั่นคือก่อนหน้านี้จะเป็นในแต่ละบ้านเนี่ยเป็นแต่ละขบวน แต่ตอนนี้เขารวมกันเพื่อความสามัคคีครับร่วมตัวกันครับ เราเข้าไปดูกันครับว่ากลุ่ม 3 เป็นยังไงบ้างนะ แต่สีสันแต่ละกลุ่มนี่แบบงามหลาย ๆ เลยเราจะเห็นสีแดงสีชมพูนะฮะและตอนนี้เข้ามาถึงสีส้มกับสีเขียว เป็นกลุ่มบ้านพัฒนากลุ่มที่ 3 ครับ ได้ <laughs> โดย กลุ่ม 3 นี้มีบ้านอะไรบ้างครับ
บ้านหัวเมืองเหนือ หัวเมืองใต้ นาแก แล้วก็เวียงสวรรค์จอมแก้วเวียงสวรรค์แม่น
เวียงสวรรค์ จอมแก้ว 6 บ้านเนาะ
บ้านเจติกนะบ้านเจติกนะ
โดย มีหกบ้าน
มาเที่ยวสวรรณเขตเด้อเฮ้ยเมื่อกี้นะครับผมได้เจอพี่เขานะครับ นั่นคือมาจากเมืองวิรบุรีนะครับเขาจะมีการแสดงกันครับ จากพุทธไทยนะฮะถึง 2 ชุดด้วยกันเขาพร้อมแล้วนะฮะที่จะขึ้นแสดงไปบนเวทีนะครับ และตอนนี้ผมเข้ามาถึงกลุ่มพัฒนากลุ่มที่ 3 ครับ และกลุ่มที่ 4 นะฮะ สวัสดีสวยจังเลย งามหลาย ๆ เลย <laughs> งามหลาย ๆ เลย นี่คือกลุ่มพัฒนากลุ่มที่ 4 มีด้วยกันกี่บ้านครับ 4 บ้านรวมกันกลุ่มที่ 4อ๋อมีบ้านอะไรบ้างเอ่ย
โพนเหนือโพนใต้
โพนเหนือโพนใต้
หนองผือหนองเดิน
อ๋อ4 บ้าน <laughs> อุดมวิไล
อุดมวิไล อุดมวิไล ได้เบิดบ่แล้ว จนบ่จื้องามกว่าปีกายนี่เนาะ
อ๋อ
บ่ปีกายยังอ้วน
ยังอ้วนอยู่
บ่ปีนี้งามกว่าปีกายนี่เออปีนี้เออ
ปีนี้หล่อจังเลย
งามหลาย
มานี่นะจักหน่อย
มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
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 สวรรค์เฮ้ย
ม่วนหลาย ๆ เห็นไหมครับ โดย
โคตรฟอนฟอนคำสาป
อ่าฮะ
ของเมืองวีระบุรี
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามาที่สวรรณเขตวันนี้เราจะเห็นเลย อันนี้กลุ่มพัฒนากลุ่ม 4 นะครับ มีด้วยกัน 4 บ้าน 5 บ้านเหรอ มีบ้านอะไรบ้างนะ
อุดมวิไลหนองเดินหนองผือพลสว่างเหนือสว่างใต้
อ๋อโดยอยู่ในกลุ่มนี้มี
มีห้าบ้านต่อกลุ่มหนึ่ง
5 บ้าน กลุ่มบ้านที่ 5 มาสีฟ้าสวยสดใสเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่ากลุ่มบ้านที่ 5 เนี่ยมีกี่บ้านกัน มี 4 บ้านเหรอครับ
สี่บ้าน บ้านเฮามีสี่บ้านเจ้า
บ้านอะไรบ้างฮะ
มีบ้านสะพานเหนือ บ้านดงดำดวน บ้านโพนทราย บ้านนาเซงเจ้า มีสี่บ้าน
มีด้วยกันในสี่บ้านนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกัน 14 บ้าน 1 นครนะ กลุ่มนี้มีด้วยกัน 4 บ้านครับ
จ้ะ แม่นแล้ว
สีสวยมากๆ เลย สีฟ้า จ้ะ งามหลายๆ เลย โดย แล้วนี่เดี๋ยวขบวนเนี่ยจะต้องผ่านไปหน้าปะรำพิธี แล้วเราก็ฟ้อนด้วย อ๋อ
เฮาจะไปซื่อๆ มีแต่พวกเพิ่นฟ้อน
ปิ่นมา ปิ่นมาถ่าย
ถ่ายนำแม่แน่ ถ่ายนำ
ตรงนี้เนาะ
เข้ากลาง เข้ากลาง
ตรงนี้ ตรงนี้
เข้ากลาง
ตอนนี้เราเข้ามาในกลุ่มพัฒนากลุ่มที่ 6 แล้วนะฮะ มีด้วยกัน 5 บ้านเนาะ สีสวยมากๆ เลย จากบ้านอะไรนี่
บ้านโพนสะอาดเด้อ
บ้านโพนสะอาด
สอนไซ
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 บ้านดอนเซง
บ้านดอนเซง แล้วก็มีบ้านอะไรอีก
สะพานใต้
สะพานใต้ สะพานใต้ แล้วก็
โพนสวรรค์
โพนสวรรค์ อ๋อ ผมเคยไปโพนสวรรค์
เคยไปบ่
โดย
ไปกัน
สีสวยมากๆ เลย เราจะเห็นว่าสีชมพู สีเหลืองนะ แล้วก็เป็นผ้าลายทางงามหลายๆ เลย เนี่ยแหละครับ สะหวันนะเขตนะ เราจะเห็นว่ามีสีสัน มีความม่วนซื่น มีความประเพณีที่มีความรู้สึกว่าศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย เขารวมกันเป็นกลุ่มฮะ แล้วก็เดินขบวนกันมานะ เพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับทุกคนได้รู้นะครับ ว่าที่สะหวันนะเขตเนี่ยมีดีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปเจาะกันเลยนะว่าแต่ละบูธแต่ละบูธเนี่ยมีอะไรบ้างในงานนั้น 5 วันนี้เต็มๆ ครับ จะมีพิธีการอะไรบ้างครับ ไป เข้าไปดูกันต่อ ขอบใจเด้อ
สัมผัสตัวจริง
สัมผัสตัวจริงนะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ เราเข้ามาอีกหนึ่งขบวนนะครับ นั่นคือสมาคมเวียดนามนะครับ เราจะเห็นว่าสีสวยมากๆ เลย สวยทุกปีเลย โดย
เข้ามาเด้อ
เข้ามาเด้อ ใครอยากถ่ายเข้ามาเด้อ
สมาคมเวียดนามเด้อ
โดย ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ โดย
เวียนมาถ่าย ถ่ายกล้อง ถ่ายกล้อง
ถ่ายกล้องข่อยมา
ขอบใจหลายๆ
FC เจ้าเด้อ
อ๋อ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ
เวียดนามเด้อ สะหวันนะเขต
เราจะเห็นว่านะครับที่สะหวันนะเขต
เขตเซโนเด้อ
สะหวันนะเขตนะฮะ สมาคมเวียดนามนะฮะ เราก็จะเห็นนะฮะว่าที่สะหวันนะเขตเนี่ยมีความสัมพันธ์ มีไมตรีกัน ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่นะฮะ จะเป็นเวียดนาม จีน ไทย ลาวเนาะ เพราะว่าสะหวันนะเขตเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์จริงๆ นะ เป็นตรงกลางระหว่างเชื่อมโยงของแต่ละประเทศเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไทยเอง เวียดนามเองก็ติดกับเวียดนามเนาะ แล้วก็จีนเองก็สัมพันธ์ไมตรีทางด้านการค้าการขาย ลาวเองก็นะ ตรงนี้นะฮะ เป็นประชากรที่เยอะที่สุดของ สปป. ลาวเลย เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ที่มีประชากรร่วมล้านกว่าคน เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าการแตกต่างนั่นแหละ แต่อยู่รวมกันได้อย่างเราเรียกว่าม่วนมากๆ นะ ม่วนซื่นหลายนะ โดย
กล้องเฮามีบ่กล้องฮะ
ເຊີນທ່ຽວສະຫວັນນະເຂດເດີເຮີ້ຍ.
หนึ่ง สอง สาม เชิญเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย แล้วก็มาอีกหนึ่งสมาคมนะ อีกหนึ่งขบวน นั่นคือสมาคมจีน อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าที่สะหวันนะเขตเนี่ยมีหลายเชื้อชาตินะเข้ามารวมตัวกันนะฮะ นั่นคือความสัมพันธไมตรีของประเทศ ของแต่ละประเทศนะร่วมกันมา และนี่คือสมาคมจีน อ๋อ ทำไมมีแต่ผู้เยาว์ทั้งนั้นเลย <laughs> มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย <laughs> นี่เป็นนักเรียนป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นนักเรียน
โดย
อ๋อ แล้วนี่มาจากโรงเรียนอะไร
โรงเรียนจีนจุงเต็ก
อ๋อ โรงเรียนจีนจุงเต็ก อ๋อ มาด้วยกันกี่คนนี่
40 กว่าคน
40 กว่าคน อ๋อ แสดงว่าแต่ละคนนี่เก่งภาษาจีนหมดเลยนะ <laughs> ให้พูดคำว่าเชิญเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อเฮ้ย เป็นภาษาจีนได้บ่
在我们一起玩萨瓦纳吉。
โอ้ แปลออกแล้วครับ แต่เขาเก่งจริง <laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂດຍ เป็นเหล่าซือบ่ ใช่ไหม เป็นคุณครู เป็นเหล่าซือจีนหรือว่าเป็นคนลาว คนจีนแน่นอน <laughs> คนจีน คนจีนเนาะ นี่เป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์ภาษาจีนผมรู้แค่คำเดียวคือเหล่าซือ คือแปลว่าอาจารย์นั่นเอง อาจารย์งามหลายๆ เลยนะเนี่ย คุมน้องๆ มาเพื่อแสดงงานนี้นะครับ สอง สาม เชิญเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อ
เชิญ เชิญ เชิญ
เชิญเที่ยวสะหวันนะเขตเด้อ
และปีนี้เขาจัดถึง 5 วันเต็มๆ 19 ถึง 23 มีนานี้ กิจกรรมอัดแน่นในทุกวัน อย่าลืมนะครับ มาม่วนกันนะครับ ที่แขวงสะหวันนะเขต ร่วมสร้างงานดีๆ โดยแขวงสะหวันนะเขต และสมาคมนักธุรกิจแม่หญิงแขวงสะหวันนะเขต แล้วพบกันเด้อเฮ้ย มาเที่ยวสะหวันนะเขตกันเด้อเฮ้ย